สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โหดค่ะ วันนี้ มาแนะนำด้ามพ่นยาเทอร์โบอิตาลีสองชั้นนะคะ สีทองของแท้ค่ะ ตัว สาม ฟุตนะคะ วัดความยาวจริงได้ แปดสิบแปด เซนนะคะ ไม่หลอกไม่แหกตาคนซื้อนะคะอ่าภาพนี้จะเป็นรุ่นเก่านะคะ ถุงห่อหุ้มยังไม่เป็นสีน้ำเงิน ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นถุงห่อหุ้มสีน้ำเงินนะคะ มีซองใส่อ่าเนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัวนี้ สอง ฟุตค่ะ ความยาวจริงอยู่ที่ ห้าสิบแปด เซนนะคะ หายไป สอง เซนก็ไม่ได้ทำให้อ่าพ่นยาได้ด้อยหรือลดน้อยลงไปมากกว่านี้นะคะ นี่เป็นการรีวิวจากลูกค้านะคะ อ่าตัว สาม ฟุต ราคา หกร้อยหกสิบ บาท ส่งฟรีทั่วไทย ส่วนตัว สอง ฟุตนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย ถ้าขนส่งไปถึงนะคะ ราคานี้ราคาเดิมค่ะ หัวของเขานะคะจะเป็นมีเนียมอย่างดีนะคะ สามารถบิดเกลียวถอดออกมาดูได้นะคะ เป็นหัวเจ็ต อันนี้ของแท้นะคะ ให้ดูไส้ใน อ่า ยืนยันค่ะว่าของแท้นะคะ เกลียวของเขาได้ไปอย่าตกใจ สายเกษตรต้องใช้เกลียวด้านในนะคะ มันจะมีทั้งด้านนอกและด้านใน ด้านนอกนี่สำหรับงานอื่นๆที่ไม่ใช่งานเกษตรนะคะ เนี่ยค่ะ สายพ่นยาเกษตรเจ๊เลยลองดึงมาจากม้วนสายยางเลยเนี่ย มาหมุนให้ดูนะคะ ชัดเจนนะคะว่าใส่ด้านเกลียวด้านใน อย่าตกใจได้ไป เฮ้ยทำไมเกลียวมันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเต๋อ หรือถ้าใครสนใจจะเพิ่มเป็น สาม ฟุต เก้าร้อย บาทนะคะ ก็จะมีหัวฟรียอย และ อ่าวาล์วปิดเปิดน้ำยา เราสามารถ control ปิดเปิดน้ำยาได้ เอง โดยที่ไม่ต้องไปปิดที่ต้นสายจากปั๊มนะคะ พีคสุดค่ะ ลูกค้าข้ามอำเภอนะคะ มาจากหนองไผ่มาซื้อด้ามพ่นยาเทอร์โบสี่ด้าม ลืมถ่ายรูปค่ะ และพี่ประดิษฐ์วันนี้นะคะ รอบแรกสั่งไปหนึ่งด้าม รอบสองสั่งไปสาม รอบสามสั่งไปสอง รอบสองสั่งไปสี่ ฟังทันไหมคะ รอบนี้สั่งไปห้านะคะ ส่วนพี่ดำเพชรบุรีที่เคยสั่งปั๊มอนาคอนด้าไปสี่ชุด ก็สั่งไปทั้งหมดห้าด้ามนะคะ วันนี้เก็บไปทางสี่ด้ามค่ะ เมื่อวานจะมีสวนลำไยมั้งสั่งไปแปดด้ามนะคะ นี่ค่ะภาพมาแล้วค่ะ สวนลำไยที่ลำปางนะคะ เอาสามฟุตไปสองด้าม และสองฟุตไปหกด้ามค่ะ ก็คร่าวๆปัน อ่าประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าที่เขาสั่งซื้อนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ใครอยากได้ก็ add ไลน์มาสั่งซื้อนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งค่ะ ไม่ใช่มีสามด้ามแล้วมาโฆษณานะคะ ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น อยากได้เป็นลังก็มีราคาส่งสำหรับร้านค้านะคะ ลูกค้าท่านใดใช้ไม่ถูกใจสามารถ คืนเจ๊โหดได้ภายในเจ็ดวันนะคะ นับจากวันที่ลูกค้ารับสินค้านะคะ ลองไป test ใช้ดูส่งของคืนมาให้มันอยู่ในระยะเจ็ดวันนะคะ ไม่ใช่ไปใช้ตาแหลกตาลานแล้วอ่าเอามาคืนนะคะ อย่างนั้นก็ไม่รับคืนนะคะอ่าเพราะ ร้อยคนเนี่ยเจ๊ขายมาร้อยคนเนี่ยมีคนคืนมาแค่ไม่ถึงครึ่งคนนะคะ รับประกันความแรง ถ้าลูกค้าปั๊มไม่แรง อย่าลิอาจมาใช้อย่าหาทำค่ะ อย่างตัวอย่างที่เจ๊ลองกับเป้แบตเตอรี่นะคะ ยังได้ แปด เมตร สิบ เมตรนะคะ ถ้าเป็นเครื่องพ่นยาอยู่แล้วสบายอยู่แล้วค่ะ ยิ่งปั๊มสามสูบอย่างเงี้ยแรงทะลุนรกอยู่แล้วค่ะ อ่า เพราะว่าตัวนี้ของแท้ แต่ถ้าลูกค้าไม่พอใจว่ามันไม่ได้จริงๆ ก็ยินดีรับคืนค่ะ ตามสักที่อ่าที่ปากพูดค่ะ ถ้าไม่พอใจยินดีรับคืนนะคะ ของดีของแท้ต้องร้านเจโหด ย้ำค่ะ ชอบให้กดไลค์ อยากได้ให้กดสั่งซื้อนะคะ ร้านเจโหดค่ะ เดิมค่ะ เจ๊โหดไม่ใช่เซเว่นโปรดเห็นใจ เปิดร้านจันทร์ถึงเสาร์ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น สะดวกเวลารับสายนะคะ ติดต่อได้เวลางานเท่านั้น บางทีอาจจะไปไล่กินข้าวบ้าง นอกเวลางานงดรับสายนะคะ สนใจสินค้าติดต่อเบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า โทรได้ไลน์ได้นะคะ หรือจะติดต่อเพจร้านเจ๊โหดการเกษตร เจ๊โหดการเกษตรจำง่ายค่ะจำขึ้นใจได้เลยค่ะ เจ๊โหดการเกษตรมีหนึ่งเดียวในไทย อาจจะมีหนึ่งเดียวในโลกด้วยซ้ำนะคะ ชื่อนี้ เจ๊โหดการเกษตร อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ถ้าต้องการมาที่หน้าร้านถนนเส้นบายพาสเลยค่ะ จำง่ายๆ สอง สาม สี่ อ่า ใกล้ๆกับสามแยก อ่า คูโบต้า ถึงสามแยกคูโบต้า อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เลี้ยวเข้าเส้นบายพาสเข้ามา ยี่สิบ เมตร เลี้ยวปุ๊บ ชิดซ้ายเลย ร้านเจ๊อยู่ซ้ายมือร้านแรกเลยนะคะ ถ้ามาจากทางหล่มสักก็จะอยู่ขวามือก่อนถึงสามแยก อ่า บายพาสคูโบต้า เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าในเมืองนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพ จากสามแยก อ่า ไร่กำนันจูนมา สิบห้า กิโลเมตร เจอสยามคูโบต้า เลี้ยวซ้ายเข้าเส้นบายพาส เจอร้านเจ๊เป็นร้านแรกเลยค่ะ ถนนสองสามสี่จำให้ดี ถ้าจะเช็คอิน อ่า ดูหมุดค้นหาเจ๊โหดนะคะ จะ มันจะมีหมุดสีแดง ขึ้นชื่อว่าหจก.บุญสุขเกษตรนะคะ หจก.บุญสุขเกษตร ร้านเจ๊โหดจะมีหมุดสีแดงนะคะ ตามพิกัดนั้นเลยค่ะ จะมีหมุดสีแดงนะคะ ถ้าค้นหาใน Google จะขึ้นบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับเก้า นะคะ ถนนสองสามสี่ ชื่อนี้ชื่อเดียวค่ะ เจ๊โหดการเกษตร เบอร์โทรนี้เบอร์เดียวค่ะ โทรได้ แอดไลน์ได้ สนใจสินค้าติดต่อในเวลางานเท่านั้นนะคะ ลูกสองผัวหนึ่ง โปรดเข้าใจ เจ๊โหดไม่ใช่เซเว่น โปรดเห็นใจนะคะ ติดต่อในเวลางานเท่านั้น เปิดร้านจันทร์ถึงเสาร์ หกวันแล้ววันอาทิตย์งดตอบไลน์ งดรับสายนะคะ หากว่างก็จะรับจะตอบค่ะ
Si el ritmo te lleva a mover La cabeza ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como lo tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, nos quiere y me quiere. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como lo tiene. Hago música que entretiene. Mi música lo tiene fuerte bailando y se baila así. Se baila así. Se baila así. Se baila así. ¿Y dónde está mi gente? Me va a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. I dig it, I dig it, I dig it, dig it, dig it, dig, dig. I dig it, I dig it, I dig it.
Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta.